6 ตัวร้ายที่จับฉลากได้บทพระเอกนะคะ ตัว top ทั้งนั้นเลือกคนไหนกันคะ คนที่ 1 นะคะ เหลี่ยมทุกดอกบอกพระเอก ตำนานใต้เท้าเซี่ยเวยจากเล่รักวังคุณหนิง รับบทโดยจางหลิงเฮ่อ เป็นตัวละครที่มีอารมณ์หลากหลายไบโพล่ามาก ฉลาดโหดเหี้ยม วางแผนเก่ง ท่านที่ 2 นะคะ ฐานไถติ้น จากจันทราอัสดงนะคะ รับบทโดยหลัวอวิ๋นซี เรียกได้ว่าพระนางจะฆ่ากันฟาดฟันกันตั้งแต่ตอนแรก พระเอกร้ายสุดๆ เอะอะจะฆ่าอย่างเดียว เป็นสามีภรรยาคู่รักแบบใด ท่านที่ 3 นะคะ เซียวเหิงจากมรสุมชีวิต รับบทโดยหวังซิงเย่ เป็นตัวละครที่กวนประสาทมาก บุคลิกเย็นชาโหดเหี้ยม นิ่งสุดๆ ดูเจ้าเล่ห์ หวังซิงเย่แม้อายุยังน้อยแต่แสดงออกมาได้ไร้ที่ติมากๆ ท่านที่ 4 นะคะ หลิงปู้อีจากดาราจักรรักลำนำใจ รับบทโดยอู๋เหล่ย ตัว top ของเรื่องแอดว่าร้ายที่สุดในเรื่องละ วางแผนเก่ง โหดเหี้ยมและเด็ดขาด แต่คลั่งรักนางเอกสุดๆ ท่านที่ 5 นะคะ ฟู่หวินซีจากซีรีส์สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง รับบทโดยซินอวิ๋นหลาย เมื่อนางเอกตัวร้ายต้องมาเจอกับพระเอกตัวร้ายกว่า พระเอกก็คือโหด รู้ทันนางเอก แต่นิ่งกว่า นางเอกก็คือสู้ชีวิตมากนะคะเรื่องนี้ ท่านที่ 6 นะคะ หากจะนึกถึงหลัวชั่วในตำนานก็ต้องยกให้หลี่เฉิงอินเลยค่ะ จากตงกงตำนานรักตำหนักบูรพา รับบทโดยเฉินซิงซวี่ที่โชว์ฝีมือการแสดงได้สมบทบาท ทั้งความร้ายลึกเจ้าแห่งการวางแผน และแฝงไปด้วยความเหี้ยมสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ